เมื่อคุณใช้ชีวิตผ่านมาถึงช่วงวัยหนึ่ง คุณจะเลิกฟูมฟายให้กับผู้คนที่ไม่ได้เข้าใจในตัวคุณ คุณจะหันหลังให้คำติฉินนินทาหรือการว่าร้าย คุณจะใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาและเลิกสนใจว่าใครจะมองคุณยังไง คนที่ตัดสินคุณจากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค จากคนที่ต้องการเหยียบคุณให้จมดิน คุณได้แต่ยิ้มจางๆ ให้พวกเขา คุณจะไม่ป่าวประกาศความดีของตัวเอง หรือแม้กระทั่งป่าวประกาศความชั่วของคนอื่น คุณรู้ว่าคุณเป็นใครและกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้ว่าคุณไม่ใช่สีขาว เช่นเดียวกับที่คุณก็รู้ว่าคุณไม่ใช่สีดำ คนที่พยายามทำให้คุณกลายเป็นสีดำ คุณได้แต่มองเขาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย อย่างไรสีดำก็ย่อมเปื้อนมือของเขาอยู่ดี คุณมีวัยวุฒิที่เกินกว่าที่จะร้องหาพวก ความสันโดษคือกุญแจล้ำค่าแห่งชีวิต ยิ่งน้อยคนก็ยิ่งน้อยความ คุณปิดประตูเดินเข้าบ้านด้วยความสงบ คุณไม่อาฆาตใครอีก แต่ก็ไม่ยอมถูกทำร้ายง่ายๆ เหมือนที่ผ่านมา คุณแค่ปิดประตูจาก